เลย นะคะ อันนี้เป็นกระดาษ รูปอะไรเอ่ย
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอะไรคะ
จัตุรัส
เก่งมากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะเหมือนขั้นตอนแรก ต่อจากนั้นทำยังไงขั้นตอนที่สอง พับลงพับทางไหนคะเอาด้านไหนด้านสีลงหรือว่าด้านขาว อ่าเราต้องกลับกระดาษก่อนแล้วเราก็พับ ด้านขาวลงมาให้ได้กลายเป็นอะไรเอ่ย
สาม
ให้ได้เป็นอะไรคะ
สาม
สามเหลี่ยมนะคะ ต่อจากนั้นทำยังไงคะ พับมุม นะคะพับมุม เห็นไหมคะหรือถ้าใครไม่ถนัดเราก็เอาทางด้านเส้นตรงเนี่ยไว้ไว้ทางด้านตัวเราก็ได้นะคะแล้วก็จับ มุม พับขึ้นไป พับกี่ด้านเอ่ย
สอง
กี่ด้านคะ ทั้งสองด้าน อ่า บอกแล้วนะคะถ้าใครไม่ดูจะพับปลาทองได้ไหม ไม่ได้อ่ะพับทั้งสองด้านเลย อ่ะกลายเป็นอะไรคะ
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปเล็กๆใช่ไหมคะแล้วเขาบอกว่ายังไงอีก ให้พับจากส่วนนี้ใช่ไหมคะลูกอ่าเรากลับหน่อยถอยหลังลงมา เพื่อไม่ให้ความถนัดนะคะจากนั้นเราพับขึ้นไป กี่ด้านคะ
สองด้าน
กี่ด้านเอ่ย
สองด้าน
สองด้าน ให้กลายเป็นเส้นอะไร เมื่อกี้นี้เขาบอกว่าให้กลายเป็นเส้นอะไรคะ
เส้นตรง
เส้นตรงอ่าเห็นไหมคะตรงหรือยัง
ตรง
นี่นี่เห็นไหมคะลูกเห็นไหมเราพับกลายเป็นเส้นตรงแล้วใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นทำยังไงคะ จับปลายส่วนบนพับลงมาเป็น
ที่
เป็นครีบให้ปลายแหลม เฉียงเฉียง อ่าได้ครีบหรือยัง
ได้เลย
ได้ไหมคะ อ่าทั้งสองข้างเลย ทั้งสองข้างเลย ทีนี้ข้างล่างเห็นกระดาษส่วนที่อยู่ข้างล่างไหมคะ มันเปิดได้สองชั้นใช่ไหมคะลูก
ใช่
อ่าให้เรานำ ส่วนที่เป็นที่ไหนคะ ชิ้นบนใช่ไหมคะชิ้นบนพับขึ้นไปสุดเลยไหม
ไม่สุด
สุดเลยไหมคะ
ไม่
ไม่สุดอ่าเราพับโดยให้เหลือ เหลือส่วนปลายนะคะจากนี้ประมาณ สองเซนนะคะ หรือว่าส่วนข้างล่างข้างล่างก็ได้นะคะเนี่ยคะให้เหลือประมาณสองเซน อ่า หนูเห็นตรงนี้ไหมคะลูกตรงนี้คือส่วนอะไรคะส่วนตรงกลางที่เป็นเส้นตรงใช่ไหมคะที่เราพับเอาไว้ ต่อจากนั้นทำทำอย่างไรต่อ พับขึ้นไปอีก เนี่ยพับตรงชิ้นนี้ชิ้นบนนี้เห็นไหมคะชิ้นบนเนี่ยพับขึ้นไปเลยให้เท่ากับเส้นอะไร ให้เท่ากับเส้นตรงไหนคะเส้นตรงเมื่อสักครู่นี้ เห็นไหมคะ ต่อจากนั้นเหลืออีกกี่แผ่น
หนึ่ง
เหลือกี่แผ่นคะ หนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นนี้เอาไปทางเอาไปที่ไหน เอาไว้ไว้ด้านไหนคะ ด้านไหนลูก
ด้านบน
ด้านหลังเก่งมากเลยเราพับไปที่ไหนคะ ไปด้านหลัง อ่า อ่า ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะนี่อยู่ด้านหลังคือส่วนเมื่อกี้นี้ส่วนที่เรา ที่มันยาวลงมาใช่ไหมคะเหลืออีกหนึ่งชิ้นน่ะเราพับเก็บไปไว้ด้านหลังเลย อ่า เห็นไหมคะจะเหมือนอะไรคะเหมือนที่เพื่อนบอก
หมวก
เหมือนอะไรคะลูก
หมวก
เหมือนหมวกใช่ไหมคะจากนั้นเราทำยังไงจับ นักเรียนดูให้ดีนะคะจับตรงนี้มันจะ แยกออกจากกันได้ ใช่ไหมคะ อ่ามันแยกออกจากกันได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะลูกเราจับ แยกออกเลยกลางเลย เห็นไหมคะจับกลางออกมา อ่า จับกลางเลยจะได้อะไรคะ เห็นอะไรยัง เห็นอะไรที่เด่นขึ้นมา เห็นอะไรลูกเห็นปากใช่ไหมคะแล้วก็เห็นอะไรอีกตรงนี้ เห็นครีบอ่าทีนี้หาง หางมีหรือยัง มีหรือยังคะ ยังยังไม่มีหางใช่ไหมคะ ยังไม่มีหางเขาบอกว่าให้เราทำยังไงต่อ พับ พับใช่ไหมคะลูกเออพับส่วนนี้เราพับนิดเดียว นะคะพับไปด้านหลังนิดเดียว ไม่ต้องเยอะ อ่า เห็นไหมคะ ต่อจากนั้นทำอย่างไรต่อขั้นตอนนี้ยากมาก ทำอะไรคะ ใช้กรรไกรตัดใช่ไหมคะลูกนักเรียนดูวิธีตัดนี่ไงคะมันจะมีทั้งหมดสามสันทบนะคะคือสันทบส่วนที่เป็นตรงนี้ ด้านล่างสองข้างนะคะใช่ไหมคะหนึ่งสันทบสองสันทบแล้วก็ข้างบนส่วนที่เป็นอะไรคะ ด้านบนอีกหนึ่ง นะคะ เวลานักเรียนตัดตัดไปจนถึงไหนเอ่ยเอาวันนี้เอาเอาตรงส่วนปลายออกมาไหม ไม่ต้องเอาออกมานะคะให้นำเก็บไว้อย่างนี้แหละเราพับเอาไว้แล้วเวลาเราตัด เราก็จะตัดมาให้ถึงตรงส่วน ตรงส่วนห่างตรงนี้ตรงตรงที่เราพับเอาไว้เห็นไหมคะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองตัดเวลาตัดนะคะต้องค่อยๆนำกรรไกรทำไมคะสอดลงไปตรงช่วงสันนะคะช่วงสันทบแล้วก็ค่อยๆตัด นะคะตัดไปจนถึงไหนเอ่ย ถึงสุดเลยสุดตรงไหนคะสุดตรงที่เราพับเอาไว้ไม่ใช่สุดกระดาษ สุดตรงที่เราพับไว้ แยกออกจากกันยังคะ แยกแล้วอีกด้านหนึ่ง ด้านล่างเรายังไม่ได้ตัดใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าเราก็ตัดด้านล่างด้วย อ่าตัดเลย ใครไม่ถนัดก็ยกขึ้นมาตัดได้นะคะอ่า ด้านบนตัดหรือยัง
ยังครับ
ตัดหรือยังคะ
ยัง
ยังไม่ได้ตัดเราก็ตัดด้านบนด้วยนะคะ ค่อยๆตัดด้านบนจะตัดแค่ครั้งเดียว ด้านบนจะตัดแค่ครั้งเดียว อ่า เขาบอกว่ายังไงต่อคะ
กลาง
ดึงดึงส่วนไหน ดึงส่วนหางออกมาใช่ไหมคะลูกอ่าเราก็จะดึงส่วนหางออกมา อ่า เนี่ยเพิ่งจะดึงแค่ข้างเดียวหางมีกี่หาง กี่หาง สองด้านเราก็ดึงมาข้างหลังอีกจับ ดึงออกไป อ่า ได้เป็นปลาหรือยังคะ
ยังครับ
ได้หรือยัง
ยังครับ
ยังขาดอะไรเอ่ย
ตา
ขาดอะไรคะลูก
ตา
ขาดตาใช่ไหมคะอ่าเราก็นำกระดาษนะคะกระดาษแข็ง นะคะนำกระดาษแข็งมาตัดให้เป็นรูปอะไร ตัดให้เป็นรูปลูกตาใช่ไหมคะลูก จากนั้นคุณครูบอกว่าให้เด็กๆนำอะไรมาด้วยเอ่ย สีใช่ไหมคะ สีเมจิกใช่หรือเปล่าเอาสีเมจิกสีอะไรวาดรูปตา
สีดำ
สีอะไรคะ สีดำอ่า เราก็แต้ม เอาสีเมจิกแต้มอะไรคะ แต้มตาให้ดำดำ เห็นไหมคะ ให้มันเห็นมีสีอะไรด้วยเอ่ยสีเหลือบกับสีขาว ตามีกี่ข้าง
สอง
กี่ข้างคะ สองข้าง วาดรูปตาไปเลยนะคะ จากนั้นใช้อะไรติด อ่าใช้กาวติด นำไปติดตรงไหนเอ่ย ตาอยู่ตรงไหน ข้างบนนี้ใช่ไหมคะ อ่า ติดกี่ข้าง
สองครับ
สองข้าง เราก็ติดทั้งสองข้างเลย อ่า เสร็จหรือยังคะปลาทองของเรา อ่าเวลาเราดูเห็นไหมคะลูกเราก็จับ กลางออกกลายเป็นปลาทองอะไรคะ ปลาทองอ้วนใช่ไหมคะลูกอ่าอันนี้เป็นปลาทองของครูที่ทำอาจเป็นตัวเล็กใช่ไหมคะเราก็สามารถนำไปทำเป็นอะไรคะห้อยเป็นโมบายได้นะคะแต่ถ้านักเรียนใช้ ถ้านักเรียนใช้กระดาษนะคะตัดให้เป็น กระดาษใหญ่ๆนะคะปลาทองที่จะได้มา ก็จะเป็นตัวอะไรคะ
ใหญ่
ตัวใหญ่ ปลาทองก็จะใหญ่เป็นกลายเป็นตัวใหญ่แต่ปลาทองตัวใหญ่นี้สามารถนำไปทำอะไรได้บ้างคะ
เป็น
อ่าลองดูดิเอาไปทำอะไรได้ถ้าเป็นปลาทองตัวใหญ่ ทำอะไรคะลูก อ่าเพื่อนบอกว่าเอาไปใส่เป็นอะไรคะ ใส่เป็นหมวกได้เลยใช่ไหมคะลูกใส่หมวกเล่นได้เลยใช่ไหมคะอ่าทำได้ไหมเอ่ย ยากไหมคะ ไม่ยากอ่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำเลยนะคะทำไปพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนแรกทำอะไรเอ่ย อ่าลงมือพับเลยนะคะได้กระดาษแล้วนะคะเด็กๆที่อยู่ปลายทางด้วยนะคะลูก เราได้กระดาษแล้วเราพับเลยขั้นตอนแรกที่คุณครูบอกว่าพับให้เป็นรูปอะไรคะ สาม